บอกเลยว่าทุ่มเงินไปเป็น สิบ ล้านกว่าจะได้สูตรนี้ที่ลงตัว เพิ่งจะพาไปดูส่วนประกอบของเจ้าตัว vita s แบบละเอียดยิบเลยค่ะ เรียกได้เลยค่ะว่าเป็น medical grade เริ่มที่ตัวแรกเลยค่ะ Pycnogenol ใครอยู่ใน industry นี้จะรู้เลยค่ะว่าแพงมาก ดีลมาเป็นปีกว่าจะได้สารสกัดตัวนี้ ต้องปลูกต้นสนตัวนี้ที่ชายฝั่งทะเลตอนใต้ของฝรั่งเศสปลูกในพื้นที่ปิดออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ กว่าจะได้มาซึ่งเจ้าตัวเปลือกสนนะคะ เราจะต้องค่อยๆปลูก ค่อยๆตัด รอให้เจ้าต้นสนเนี่ยมีอายุ สามสิบถึงห้าสิบ ปี เราจะไม่เร่งเวลาดูดซึมวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ให้มีสารสกัดที่สูงที่สุด กว่าจะได้มาซึ่งเจ้าสารตัวนี้เพียง หนึ่ง กิโล เราจะต้องใช้เปลือกสนถึง หนึ่งพัน กิโล หรือ หนึ่ง ตันเลยทีเดียวค่ะ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เจ้าสาร Pycnogenol อยู่ในท้องตลาดมาได้อย่างยาวนานถึง สี่สิบ ปีอย่างมีคุณภาพค่ะ ยืนยันคุณภาพด้วย สี่ร้อยหนึ่ง งานวิจัยที่สนับสนุน ห้า รางวัลระดับโลกที่การันตีถึงคุณภาพ สารนี้เป็นสารที่มี